สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UIMBKK Channel นะครับผมสำหรับวันนี้เรามีสินค้าที่น่าสนใจมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือ Electronic Pressure Switch นะครับผม รุ่น GS/GSX Series นะครับ จากแบรนด์ Georgin ประเทศฝรั่งเศสครับผม รุ่น GS/GSX Series นะครับผม เป็น Pressure Switch ที่สามารถเลือกรุ่นสำหรับวัดค่าความดันได้ สอง รูปแบบนะครับผม ก็คือแบบ Relative กับแบบ Absolute Pressure นะครับผม และมีย่านการใช้งานที่หลากหลายนะครับ โดยมีตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึง สี่ร้อย บาร์นะครับ โดยเรามีให้เลือกทั้งหมด เก้า สเกลนะครับผม สามารถดูได้บนหน้าจอที่แสดงอยู่ณตอนนี้นะครับ GS/GSX ใช้หลักการวัดแบบ Strain Gauge นะครับ มีความแม่นยำบวกลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Full Scale Output เป็น สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ Two Wire Hard และสามารถเพิ่ม Switching Output ได้ โดยมีให้เลือกทั้งแบบ พี เอ็น พี และ เอ็น พี เอ็น ทั้งหมด สอง Output GS/GSX มีหน้าจอแสดงผลเป็น เซเว่น Segment ห้า Digit หน้าจอสามารถหมุนได้ สามร้อยสามสิบ องศา ง่ายต่อการอ่านค่า โดยตัวเรือนหรือ Housing มีให้เลือก สอง แบบ คือ พี บี ที เป็นพลาสติกเกรดอุตสาหกรรม และแบบ Stainless Steel ส่วนเกลียวเป็น Stainless Steel สามหนึ่งหก มีให้เลือกหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเกลียว บี เอส พี เอ็น พี ที หรือ Diaphragm Seal ขั้วต่อหรือ Electrical Connector มีให้เลือกมากมายดังภาพ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สิบสอง สี่ โพ ห้า โพ หรือ Bayonet เป็นต้น โดย Connector ได้รับการรับรอง ไอ พี หกห้า เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Pressure Switch รุ่น GS/GSX นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางที่เราแสดงบนหน้าจอตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ